สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับ แน่นอนครับชายช่วง SF News วันนี้สำหรับชาว Blink ไทยนั้นเตรียมพร้อมเลยครับ เพราะทางเครือโรงภาพยนตร์ SF นั้นจะมีการฉายคอนเสิร์ต Blackpink นะครับ เพื่อฉลองเดบิวต์ 8 ปีครับ กับชื่อคอนเสิร์ตนี้ที่มีชื่อว่า Blackpink World Tour Born Pink in Cinemas นั่นเองนะครับ ทุกคนนั้นเตรียมเสียงกรี๊ดให้พร้อมกันนะครับ แล้วติดตามว่าทาง SF นั้นจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจสำหรับชาว Blink ไทยนั้นจะมีอะไรบ้างต้องติดตามกันครับ
ใช่ครับ ส่วนสายสะสมก็ต้องไม่พลาดเช่นกันนะครับ กับชุด combo set จาก SF Cinema แน่นอนเลยทีเดียวนะครับ
นี่ นี่เลยโอ
กับภาพยนตร์
้
Deadpool and Wolverine นะครับ
อื้อหือ
รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอนเนี่ยแค่เห็นนี่ก็โอ้โห
ใช่ครับ
น่าสะสมมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนรายละเอียดการสะสมนี้นะครับ มียังไงกันบ้างเนี่ยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นกันได้เลยนะครับ ในช่วง SF News ของเราช่วงนี้เลยครับ
ช่วง SF News
Blink ไทยเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ SF ฉายภาพยนตร์คอนเสิร์ต Blackpink ฉลองเดบิวต์ 8 ปีครับ กับ Blackpink World Tour Born Pink in Cinema ครับ โดยเหล่า Blink ไทยนะครับ จะได้สนุกสนานและพบกับโมเมนต์สุดประทับใจครบทุกรสในภาพยนตร์นี้ครับ พร้อมรับชมบนจอยักษ์ภาพคมชัดระดับ 4K ครับ และระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบที่ SF 49 สาขาทั่วประเทศ ส่งเสียงกรี๊ดกันให้พร้อมกันได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2567 ในราคาเริ่มต้นที่นั่งละ 400 บาทครับ พร้อมรับของพรีเมียมลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์โปสการ์ด 1 ใบ และ photocard อีกจำนวน 1 ใบ มีให้ได้สะสมกันถึง 4 แบบครับ เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF เท่านั้น ใครที่เป็นแฟนสาวๆ นะครับ ไม่ควรพลาดชมนะครับ ซื้อตั๋วล่วงหน้าได้แล้วตั้งแต่วันนี้ ผ่านแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ SF Cinema ครับ แล้วมากรี๊ดกันให้สุดเสียงไปพร้อมกันครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะชมกันแบบส่วนตัวเปิดปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับสามารถติดต่อเหมาโรงภาพยนตร์ได้ที่ Line ID @SFGroupBooking ครับก็สามารถมาชมกันได้แบบ private พร้อมกันง่ายๆได้แล้วครับ ส่วนสายสะสมนะครับ ห้ามพลาดกับชุด combo set จาก SF Cinema กับภาพยนตร์ Deadpool and Wolverine ลิขสิทธิ์แท้ครับ ภายในชุดประกอบไปด้วย topper ลาย Deadpool และลาย Wolverine มี 2 แบบให้สะสมจำนวน 1 ชิ้น cup 32 ออนซ์พร้อมน้ำอัดลมจำนวน 1 ใบ ป๊อปคอร์น bucket 64 ออนซ์ลายภาพยนตร์จำนวน 1 ถังราคา 349 บาท จำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาครับ เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน SF Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com และ Facebook Fanpage SF Cinema รีบๆมาดูที่ SF เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ กลับมาอยู่กันในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับอัปเดตข่าวสารกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงเบื้องหลังและคลิปเด่นๆ
ถูกครับ
ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามกับเราสองคนได้ในช่วง Movie Guru Highlight กันได้แล้วครับ ช่วง Movie Guru Highlight
อัปเดตข่าวแรกของเรานะครับเป็นข่าวของ Timothée Chalamet นะครับที่ยังคงเป็นนักแสดงที่เนื้อหอมสำหรับหลาย ๆ ค่ายเลยครับ แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จจากภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์อย่าง Dune ทั้งสองภาคนะครับแต่เขาก็เป็นนักแสดงที่ค่อนข้างเลือกงานพอสมควรเลยแหละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังถ่ายทำเรื่อง A Complete Unknown นะครับภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวส่วนหนึ่งของชีวิตนักร้องดังอย่าง Bob Dylan และเขาจะแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Marty Supreme ครับของทางค่าย A24 ซึ่งกำกับโดย Josh Safdie ครับสำหรับตัวของภาพยนตร์นั้นนะครับจะเป็นการเล่าเกี่ยวกับ Marty Reisman ครับนักปิงปองมืออาชีพที่เริ่มเล่นปิงปองเมื่ออายุ 12 ปีครับแล้วเขาก็สามารถคว้าแชมป์ปิงปองหลายรายการในการแข่งขัน World Table Tennis Championship แม้ว่าตอนนี้นะครับยังไม่ประกาศวันฉายอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าทาง A24 ได้เผยโปสเตอร์ของภาพยนตร์อย่างเป็นทางการผ่านทาง X ตามที่ได้เห็นกันนี้นะครับคงจะต้องรอความคืบหน้ากันต่อไปนะครับว่าจะฉายเมื่อไหร่หรือมีนักแสดงคนไหนมาร่วมงานกันอีกบ้างในภาพยนตร์เรื่อง Marty Supreme ครับ
Three bodies this month.
มาต่อกันกับการแนะนำตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆนะครับชายขอนำเสนอเรื่องนี้ครับกับ Crescent City ครับแนวอาชญากรรมที่กำกับการแสดงภาพยนตร์โดย R.J. Collins ซึ่งได้นักแสดงอย่าง Alec Baldwin อีไซมอราเลสและเทเรนซ์ฮาวเวิร์ดมาแสดงร่วมกันนะครับ เรื่องราวจะเกิดขึ้นนะครับในเมืองเล็กๆ ทางตอนใต้ที่ถูกคุกคามโดยฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่หยุดยั้งครับ ทุกคนกลายเป็นผู้ต้องสงสัย รวมถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วย เมื่อจำนวนศพเพิ่มมากขึ้น และความลึกลับอันดำมืดนะครับก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หัวหน้านักสืบนะครับก็ยังถูกหลอกหลอนด้วยความน่าสะพรึงกลัวในอดีตของเขาอีกด้วย ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ที่สหรัฐอเมริกากลางเดือนสิงหาคมครับ
I'm asking you to give me a chance, that's all.
ไหนใครบอกทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมจะทำยังไงกันครับ ถ้าเจอสวนสนุกแบบในเรื่อง Exit ปิดเกมล่า เพราะสวนสนุก The Carnival จะพาเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับ มารู้จักกับด้านที่ไม่เคยเห็น บนโลกที่ไม่เคยเจอ กับเกมที่มีกติกาอันน่าพิศวง โดยต้องเอาชีวิตรอด และมีบางอย่างที่ต้องแลก พวกเขาจะหาทางออกจากเกมนี้ได้หรือไม่ รอชมกันได้นะครับ ปลายเดือนสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ตารู้ไหมว่าที่นี่มันไม่ใช่สวนสนุก แล้วมันทำเพื่อนพวกผมตายไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ย ใครจะตายก็ได้ไม่ใช่เพื่อนของมึงเหรอวะ Exit.
Have you ever dreamt of a better version of yourself?
สยองขวัญกันอีกสักนิดนะครับ ที่มาพร้อมกับสิ่งที่สาวๆ น่าจะพร้อมแลกเพื่อให้ได้ทั้งความสวยและความเยาว์วัยกว่าเดิม ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ The Substance นี่คือตัวอย่างแรกนะครับที่หลายคนดูแล้วต้องอึ้งเลยครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นการใช้สารบางอย่างนะครับที่จะสร้างหญิงสาวขึ้นมาอีกคน ให้กลายเป็นคนใหม่ อ่อนกว่าวัย สวยขึ้น สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น แต่มันอาจจะมาพร้อมกับความน่ากลัวที่คาดไม่ถึงก็ได้นะครับ นับว่าเป็นไอเดียที่น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ สมกับรางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่ได้จากงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งที่ 77 จริง ๆ ครับ เอาใจสาย rom-com กันหน่อยนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ We Live in Time ครับ ที่ได้นักแสดงที่เข้าชิงรางวัลออสการ์ทั้งคู่นะครับ อย่างแอนดรูว์ การ์ฟิลด์และฟลอเรนซ์ พิวครับ มาแสดงนำร่วมกันครับ พวกเขาแสดงเป็นชายหนุ่มและหญิงสาวที่เจอกันเพราะอุบัติเหตุที่ฝ่ายหญิงบังเอิญขับรถชนฝ่ายชายเข้าอย่างจัง แทนที่จะไม่ชอบหน้ากันนะครับ พวกเขากลับตกหลุมรักกัน แล้วก็สร้างครอบครัวจนมีบ้านมีครอบครัวและก็ลูกสาวที่น่ารัก แต่ชีวิตเนี่ยนะครับมักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีอุปสรรคของชีวิตที่ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ครับ ภาพยนตร์เรื่อง We Live in Time นะครับจะฉายรอบปฐมทัศน์โลกในงาน Toronto International Film Festival ครั้งที่ 49 ที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ครับ และจะฉายที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ 11 ตุลาคม ส่วนบ้านเรานะครับน่าจะได้ชมกันในเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ
Looking ahead instead of right in front of me. At you.
Wilson. Thanks for coming in.
Well, thank you for the invite, sir.
ปิดท้ายกันกับการเอาใจสาวก Marvel นะครับด้วยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์เรื่อง Marvel Studios Captain America Brave New World ครับ เราจะได้เห็นปฏิบัติการที่ท้าทายแซมวิลสันผู้ที่มาเป็น Captain America อย่างเต็มตัว หลังจากที่เขานะครับเข้าพบประธานาธิบดีสหรัฐที่เพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งไปหมาดๆเขาต้องเผชิญกับเหตุการณ์ระหว่างประเทศที่สำคัญครับทำให้เขาต้องค้นหาสาเหตุเบื้องหลังแผนการร้ายระดับโลก ก่อนตัวการที่แท้จริงนะครับจะทำให้ทั้งโลกลุกเป็นไฟ ไปเอาใจช่วย Captain America คนใหม่นะครับต้นปีหน้าในโรงภาพยนตร์บ้านเราครับ
Global power is shifting. You're just a pawn.
You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ SF
Tell me this, city girl. What was your first tornado?
จากผู้สร้าง Jurassic World บอกลา
You thought you could disrupt a tornado.
ความกลัว
We never had a chance.
และเปิดรับความตื่นเต้น
You want one?
Twisters วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์